การแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียน ครั้งที่ สิบสี่ ณ กรุงมะนิลา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเวทีใหญ่ที่ประเทศสมาชิกอาเซียนจัดหมุนเวียนทุก สอง ปี เพื่อแสดงศักยภาพด้านทักษะฝีมือ และสร้างความร่วมมือในการพัฒนากำลังคนของภูมิภาค ประเทศไทย กระทรวงแรงงาน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในครั้งนี้ ไทยส่งเยาวชน สามสิบสี่ คนเข้าร่วมการแข่งขันใน สิบเจ็ด สาขา ได้แก่การแต่งผม เทคโนโลยีงานเชื่อม เมคคาทรอนิก หุ่นยนต์เคลื่อนที่ เทคโนโลยีระบบทำความเย็น เทคโนโลยีเว็บ เทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร การปูกระเบื้อง การสร้างโมเดลในเกมสามมิติ การประกอบอาหาร การบริการอาหารและเครื่องดื่ม การเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ กราฟิกดีไซน์ ไม้เครื่องเรือน อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และการบำรุงรักษาเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี เส้นทางเยาวชนสู่การเป็นตัวแทนทีมชาติไทย เริ่มต้นจากเวทีการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ผ่านการคัดเลือกจนได้ สามสิบสี่ เยาวชนที่ดีที่สุดของประเทศ ทุกหยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจจากการฝึกซ้อม สะท้อนความมุ่งมั่นของพวกเขาที่จะพัฒนาฝีมือให้ทัดเทียมมาตรฐานโลก เบื้องหลังความสำเร็จนี้ คือผู้เชี่ยวชาญที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ และยังมีผู้สนับสนุนจากภาคเอกชน สถานศึกษาที่ร่วมเติมเต็มศักยภาพเยาวชนไทย บนเวทีอาเซียน ความทุ่มเท ความพยายาม และหยาดเหงื่อของเยาวชนไทย ก็ได้ประกาศต่อสายตาอาเซียน ประเทศไทยคว้ารางวัล เหรียญทอง สาขา การประกอบอาหาร การบริการอาหารและเครื่องดื่ม การปูกระเบื้อง เมคคาทรอนิก อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เหรียญเงิน สาขา การปูกระเบื้อง เทคโนโลยีงานเชื่อม การแต่งผม ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เหรียญทองแดง สาขา ไม้เครื่องเรือน การแต่งผม เหรียญฝีมือยอดเยี่ยม สาขา เทคโนโลยีเว็บ กราฟิกดีไซน์ การประกอบอาหาร เทคโนโลยีงานเชื่อม หุ่นยนต์เคลื่อนที่ การเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ การสร้างโมเดลในเกมสามมิติ เทคโนโลยีเว็บ เทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร การเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ และเหรียญรางวัล Best of Nation ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดของประเทศไทย สาขาการประกอบอาหาร การแข่งขันคือแรงผลักดันให้เราพัฒนา นี่เป็นเพียงก้าวแรกของความสำเร็จ เส้นทางของเยาวชนไทยยังคงก้าวต่อไป เพื่อประกาศว่า แรงงานไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก